คุณผู้ชมคะ สปสช ชื่นชมกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสุโขทัยที่บริหารจัดการดีจัดตั้งธนาคารกายอุปกรณ์โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัยและมีนวัตกรรมห้องสมุดของเล่นนะคะพัฒนาการเป็นแห่งแรกช่วยฟื้นฟูเด็กพิการแล้วก็ฟื้นฟูผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพติดตามจากรายงานค่ะ
เด็กชายวัยหกขวบป่วยเป็นดาวน์ซินโดรมมาตั้งแต่เกิด วันนี้เขาเริ่มอาการดีขึ้น ทำกิจกรรมต่างๆและช่วยเหลือตัวเองได้ หลังได้รับการรักษาและกระตุ้นพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ตามโปรแกรมของโรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัย ที่มีโครงการห้องสมุดของเล่น ฟื้นฟูพัฒนาการเด็กพิการ ให้ยืมของเล่นกลับมาฝึกที่บ้านได้ โดยไม่ต้องลำบากไปหาซื้อ หรือต้องเดินทางไกลไปฝึกถึงที่โรงพยาบาล
จากที่ว่าเตชินนะคะทำอะไรไม่ค่อยได้ทำอะไรไม่ได้เลย แต่พอคุณหมอให้ตรงนี้มานะคะ การทำมันก็ทำได้ถือว่าได้ไหมก็ยังไม่ได้เลยนะคะก็ต้องค่อยๆการพัฒนาแต่แต่ละครั้งเพราะเตชินอ่ะมันจะช้า คือว่าวันเนี้ยเตทำแบบนี้นะคือพักเนื้อถึงจะทำได้อย่างเงี้ยแต่พอให้ตรงนี้มาปุ๊บเหมือนมันดีขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่มีตรงนี้มา คุณหมอไม่ให้ ตุ๊กก็จะไม่มีตังค์ไปซื้อตรงนี้ให้ไม้เขาเล่น เพราะว่าของแบบนี้ค่ะ ตามท้องตลาดมันก็ไม่มีนะคะ
นอกจากเด็กคนนี้แล้วยังมีเด็กพิการอีก สิบห้า ราย และกลุ่มเด็กที่มีปัญหาด้านพัฒนาการอีกจำนวนมาก ที่ได้รับประโยชน์จากนวัตกรรมห้องสมุดของเล่น ซึ่งจัดตั้งขึ้นเป็นแห่งแรก เช่นเดียวกับผู้พิการและผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง ที่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ ฟื้นฟูสมรรถภาพที่บ้าน แต่ยังขาดแคลนทุนทรัพย์ และอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ก็สามารถมายืมอุปกรณ์เหล่านี้ได้ จากโครงการธนาคารกายอุปกรณ์และเครื่องช่วยความพิการ
ในภาพรวมเนี่ยมันจะช่วยลดเรื่องของคิวในการเข้าตรวจกระตุ้นพัฒนาการ ลดการแออัดในโรงพยาบาล เพราะว่าคนไข้สามารถนำไปใช้ต่อที่บ้านได้นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของเขา รวมไปถึงคุณภาพในการให้บริการต่างๆนั้นโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก
ลงพื้นที่บ่อยๆแล้วลงพื้นที่แล้วมันจะได้เห็นจะได้เห็นความต้องการคือมันเยอะมาก เท่าที่เท่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้ผมก็ว่ามันยังไม่พอนะยังไม่พอพยายามที่จะให้ให้มันครบๆให้ได้
ทั้งสองโครงการนี้ดำเนินงานภายใต้กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสุโขทัย ที่ได้รับการสนับสนุนงบจากสปสช.และอบจ.สุโขทัย ซึ่งรองเลขาธิการสปสช.ชื่นชมที่นี่บริหารจัดการดี มุ่งมั่นจัดบริการที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน
หัวใจของความสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ความทุ่มเทของบุคลากรทางการแพทย์ สปสชเนี่ยเป็นแค่ติ่งเล็กๆนะฮะเราสนับสนุนงบประมาณแต่มันจะไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าเกิดเราไม่มีบุคลากรที่มุ่งมั่นทุ่มเทงบประมาณเนี่ยเป็นงบประมาณในกองทุนฟื้นฟูจะมีอยู่ห้าวัตถุประสงค์และหนึ่งในนั้นคือสนับสนุนให้เกิดธนาคารนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือมาโรงพยาบาลเนี่ยท่านก็พยายามจะจัดสรรไปให้กับคนไข้ที่มีความจำเป็นจริงๆนะครับแล้วก็หมุนเวียนเพราะอุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่หมุนเวียนกันได้
สำหรับภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทุนฟื้นฟูมีการสนับสนุนโครงการยืมคืนอุปกรณ์ทางการแพทย์ ศูนย์ซ่อมกายอุปกรณ์ และจัดสภาพแวดล้อมหรือบริการขั้นพื้นฐานให้แก่ผู้มีสิทธิ์แล้วในพื้นที่ เจ็ดสิบ จังหวัด สิริพรกิจประกอบ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน